สวัสดีครับ อยู่ผมกู๊ดเกมมิ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Bully ในเวอร์ชันมือถือระบบ Android ในตอนที่ สิบหก ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยครับมาเรามาลุยกันต่อเลยในตอนที่ สิบหกว่าไงลอโซ่ ฉันจ้างนายคุ้มจองคุ้มครองฉันหน่อย โอเค ขอบคุณมาก จิมมี่ฮัตกิน ฉันจะตามนายไปทุกที่เลย โอเค ตามฉันมาทำภารกิจด้วยนะ เฮ้ยนายทำไรอ่ะ โอเค กลับมานี่อยู่ดีนะ ฮ่าฮ่าฮ่ามา ก่อนจะเข้าภารกิจ ขอดื่มน้ำเติมพลังก่อนครับ มีลอสโซ่ระวังอาหารหลังให้ ไม่ต้องห่วงครับ โอเคครับ เข้าประตูไป โอเค เป็นยังไงบ้างอ่ะ โอเค ไม่เป็นไงแล้ว นี่ครับภารกิจนี้ คริสต์มาสอีเทีย คืออะไร
Hello, miss.
ว่าไงครับ
Oh, there you are, Jimmy.
คุณผู้หญิง
I'll make this
โอ้นายทำมาได้ทันพอดี
Your mom has sent you a Christmas present.
เลย พอดี
Just
มีของขวัญคริสต์มาสมาให้นายอ่ะ
great.
โอเค
Very lucky your mom is so nice. You may go now.
เธอต้องใส่ชุดให้ตรงกับวันคริสต์มาสนะ โอเค ได้เสื้อวันคริสต์มาสครับ
Probably not.
มาใส่แล้วไปไหนต่อ ก็ให้ตรงกับเทศกาลด้วย โอเค หล่อมากเลยครับใส่เสื้อกวางเรนเดียร์ ดูจิมมี่สิ เขาแต่งตัวอะไรอ่ะ ตลกชะมัดเลย ตลกเลยอ่ะ ไปภารกิจสีแดงครับ ใส่ชุด ใส่เสื้อกันหนาว ต้องใส่เสื้อกันหนาวครับ เฮ้ย ดูเสื้อมันหน่อยสิ ตตลกชะมัดมากเลย โอเคครับกิน เดี๋ยวฉันมาจ้างนายแล้วกัน ฉันก่อนไปทำภารกิจก่อนลอสโซเอง ใครมีปัญหาอะไร ใครอยากมีเรื่องใครจ้างลอสโซได้นะ โอเค จิมมี่ก็กินกับเสื้อกวางเรนเดียร์ไปทำภารกิจสีแดงกัน โอเค คืออะไร เล่นเกมครับ เดี๋ยวไม่พลาดนะครับ เล่นเกมซูโม่ เอ๊ะเอ้ยเอ้ย กระโดดครับ อืมว่าไงนะ ได้ข่าวไหม มาตรงร้านนี้หุ้ยรถชนตำรวจว่ะ
You supposed to be in school?
ง่วงนอนเหรอครับ คุณตำรวจ
Sorry.
ขอโทษครับ โอเค เข้าร้านนี้ครับ
Oh, wow, that's super.
ว่าไงพ่อหนุ่ม ยินดีต้อนรับสู่ร้านของเล่นของฉันนะ โยเฮ้เฮ้
What's going on, sir?
มีอะไรใหม่ๆไหมลูกพี่ โอ้นายต้องไม่เชื่อ เลย
I might check it out.
ฉันมีของเล่นใหม่อยู่หลังร้านฉัน นายลองลงไปดูสิ โอเค มา ดูนั่นสิ มันช่างสุดยอดสวยงามเหลือเกิน ฉันอยากได้จังเลย
You guys having fun?
ว่าไงไงเพื่อนๆ ตลกอะไรกันเห รอ
What are you doing here?
นายมาทำอะไรตรง นี้
You can't join our party. Give him a chance.
นายอยากเริ่มปาร์ตี้กับเราเหรอ
Let him join if he can beat Fatty's Consumo high score.
นายต้องลอง เล่นเกมนี้ก่อนโซโม นะ นายต้องให้
Why not? I can always use this place to crash.
ได้ คะแนนสูงสุด โอเค ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ โอเค ให้ได้หนึ่งหนึ่งพันสิบ แอล บี เอส ครับ คะแนนครับ มาจะยากสักแค่ไหนกันเชียวเชียว ไป หลบพวกซูโม่แล้วเอาตรงข้าวครับเฮ้ย เฮ้ย ร้อยแล้ว ต้องให้ได้พันร้อยครับเอ้ยเอ้ยมา เฮ้ยปาปาปายาอย่าให้โดนตัวซูโม่แล้วอันนี้ฮะ เออมา มา ร้อยกว่าคะแนนแล้ว อุ้ยอย่าโดนอย่าโดนแอปเปิล มันจะได้พันคะแนนอุ้ยเฮียบูด อุ้ยบูดคะแนนลบสองเลยเพื่อน มาเบิ้ลเบิ้ล เริ่มตาลายแล้วฮะ มาเก็บข้าวแอปเปิลอย่าโดนปลาป้าเป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเสียคะแนนเพื่อนเอาปลาไปโอเคร้อยกันแล้ว มันจะถึงพันไหมเอ่ย ต้องให้ได้ถึงพันนะเพื่อน มาอย่าโดนข้าวเน่าเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้อยกว่าแล้วโหยังไม่ถึงพันเลยอีกยาวไกล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าโดนอย่าโดนปลาเน่ามา เฮ้ยซูโม่ซูโม่ โอเค ไปเก็บข้าวมา นั้นผ่านไปได้จิมมี่ฮอกกิน เก็บปลาเก็บข้าว เก็บข้าวเก็บข้าว แอปเปิลข้าวแอปเปิลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออมาเฮ้ยแอปเปิลเน่าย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 า มาเฮ้ยข้าวบูดข้าวบูดใหญ่ วิ่งไปวิ่งไป แอปเปิลเฮ้ยจะเต็มหลอดแล้ว โอ้โหเฮ้ยโอ้โหโดนแฮชแท็กว่ะ มาจะเต็มแล้วเพื่อน โอเคสองร้อยแล้ว
Stop, you'll make me puke.
สองร้อยกว่าแล้วเฮียเฮ้ยโอ้โอ้ตายเลย
Leave me alone!
เยอะได้สองร้อยกว่าเหลืออีกหนึ่งชีวิต ต้องรักษาไว้ให้ได้มา ไม่ง่ายนะครับยากเหมือนกันครับตาลายไปหมดแล้ว เก็บคะแนนให้ได้เยอะหลบ อย่าให้โดนเข้าเน่าแล้วไอ้พวกซูโม่เอ้ย โอ้โหโอ้ยโอ้โหปิวปิว จะเอ้ยตายเลยเยส สองร้อยยี่สิบห้าคะแนนเฮ้ยเหลือชีวิตสุดท้ายเพื่อน แม่งมากันให้ฟักเลยโอ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า เฮ้ยอุตส่าห์หลบแล้วนะอุตส่าห์หลบแล้วนะอุตส่าห์หลบแล้วแม่งมาได้ไงวะ จะถึงพันคะแนนโอ้ยแอปเปิลใหญ่แอปเปิลน้อยมา เต็มเต็มเต็มสักทีที่ว่าแอปเปิลใหญ่มา สองร้อยกว่าคะแนนแล้ว เฮ้ยแอปเปิล แอปเปิลเล็กไปก่อน โอ้ยโดยได้ข้าวใหญ่อยู่มา เฮ้ยโอ้ยโอ้ยตายเลยเย็ดเค game over เลยโหยากเหมือนกันครับ ไม่ถึงพันคะแนนนะ
Oh, I lost my appetite.
เออ นายได้ห่วยแตกเล่นได้ห่วยแตกมากเพื่อน
Going to tell my mommy about this!
โอเค เริ่มใหม่ไหม โอเคเริ่มใหม่สิ คราวนี้ต้องใจเย็นๆ มา มาเริ่มใหม่เพื่อน มันอาจจะยาก อุ้ยมาถึงก็โดน อุ้ยโดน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 แล้ววะ โดนแล้วฮอปกินฮอปกินฮอปกินเก็บข้าว มาถึงวัวก็โดนเลย อย่าโดนปลาเน่าเฮ้ยเฮ้ยปลาเป้า โอ้โหเหลืออีกชีวิตหนึ่งชีวิต เย็ดเย็ดเย็ด ตายสีแดงขึ้นไวๆ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแอปเปิลพิษเวน เออ ต้องผ่านให้ได้สิวะ ปลามาแล้วเอาปลาก่อนหลบ วุ่นวายชะมัดยากเลย โอ้ยชนไม่ได้เลยแตะไม่ได้เลยเฮ้ย จะขึ้นสองร้อยแล้ว เอออย่าสิ เฮ้ยเก็บปลาเออไปเฮ้ยปลาเน่าปลาเน่าอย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 ่ามาเยอะเฮ้ยแอปเปิลเน่า เอ้ยเต็มเลยว่ะเก็บปลาเก็บปลาโอ้ยโดนปลาพิษแล้วเวน เก็บปลา ข้าวเน่าข้าวเน่าเวน แอปเปิลเอ้ยจะเต็มแล้วจะเต็มแล้ว เออเออเต็มไม่ชั้นหน่อยสิเพื่อน ปักเป้ามาแก้ว อุ้ยวุ่นวายวะ เอ้ยเอ้ยวะลอยกว่าเราแล้ว สุดยอดเลยจิมมี่เฮอร์กินเฮ้ยเฮ้ย แอปเปิลใหญ่มา แอปเปิลใหญ่อย่างเดียว เออแอปเปิลน้อยไม่เกี่ยวถอยไปเฮ้ยเฮียเฮียเยอะเก็บข้าวเฮ้ยปักเป้าปักเป้า อุ้ยตายกูตายตาย เย็ดเย็ดเย็ดมาเต็มเลยมากันให้ฟักเลย แอปเปิลใหญ่มา แอปเปิลใหญ่มาโอ้ยเฮียเฮีย เจอสารพิษอีกแล้วกู ไปไม่เป็นเลย แอปเปิลใหญ่มา ปักเป้ามาก็โอ้ยเจอแก้ว คะแนนลดเลยเวนเออมาเบิร์นเบิร์น เลยถึงพันสักทีวะเวนเอ้ย ยากจังเลยเออ มา เก็บปลาเฮ้ยเต็มสักทีดิวะ เปิดน้อย เออมา ค่อยๆเก็บเกี่ยวไปเพื่อน ใจเย็นๆข้าว เฮ้ยข้าวไม่ทันข้าวบนอาจจะทันทันมา ทันไหมทัน แอปเปิลมาเฮ้ยโอ้ยเฮีย แป๊บเดียวโอ้โห มันน่าพันแอปเปิลมาข้าวมาโอเค จะเต็มหลอดแล้วสีแดงอ่ะ อย่าให้มันหิวน้ำสิ ปลาเก็บปลาเก็บปลามาปลาใหญ่ ปลาใหญ่มาโอ้โห แม่งมากันให้ยัวเยี้ยเลย เก็บข้าว โอ้ยซูโม่มา อุ้ยเกือบโดนเกือบโดนเก็บแอปเปิลใหญ่สองร้อยแล้ว มา
You'll make me puke.
เออ เห็นไหมฉันก็เทพเหมือนกันนะ เออเก็บเก็บ ไล่เก็บให้หมดซูโม่มาซูโม่นะซูโม่มาลบ ข้าวเน่าข้าวเน่าไม่เอา ข้าวเน่าก้อนเบ้อเร่อเลยปลาใหญ่ มีปลาใหญ่ปลาเล็กครับ ปักเป้ามา เฮ้ยอย่าเฮ้ยตัวใหญ่แล้ว อย่าเก็บแอปเปิลเน่า เออเก็บปลาใหญ่ไว้ เฮ้ยหลบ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  แอปเปิลใหญ่ เออหลบ เออ เก็บไว้ก่อน ปลาใหญ่ไหนหมดวะ แอปเปิลใหญ่เออ ซูโม่ เก็บข้าว แม่งตาลายหมดแล้วอัวเนี่ย เราตาลายหมดแล้วเพื่อน เออ มันมันไม่ง่ายนะเพื่อนเออเฮ้ยแอปเปิลเน่ามาไววะ เฮ้ยแอปเปิลมา มา มามา เมื่อไรจะเต็มเพื่อน อย่าให้เสียนะอย่าให้เสียนะ ใจเย็นเพื่อนเอ้ยกับเออข้าวอีกหน่อยนึงมา สามร้อยแล้วเออ เออโอ้ยเฮียเฮีย ข้าวข้าวใหญ่ข้าวใหญ่มา ปลาใหญ่อยู่ไหนข้าวเน่าใหญ่ถ้าโดนไปนี่มีมีช็อต fail mission fail แน่ อุ้ยเริ่มเยอะแล้วว่ะปักเป้ามา เอาปลาเล็กไปก่อน เก็บข้าวเก็บโอ้ยข้าวข้าวข้าว ไปซะแล้วข้าวอัว แอปเปิลไปก่อนเออ ข้าวใหญ่เออ มายังไม่ครึ่งทางเออข้าวใหญ่มาเฮ้ยปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่แอปเปิลใหญ่ แอปเปิลใหญ่น้อยโอเคเก็บเกี่ยวให้หมด เออเออ ผ่านสักทีว่า หลายนาทีนะเพื่อน เออมา อีกหน่อยนึงเพื่อน มา มาแอปเปิลใหญ่เอ้ยเอ้ยต้องใช้ต้องการข้าวใหญ่ ข้าวอุ้ย สี่ร้อยแล้วมาเดี๋ยวอีกชีวิตนึง อย่าพลาดเลย สี่ร้อยจะห้าร้อยแล้วเพื่อนต้องให้ได้พันครับพันคะแนน ท้าทายมากเกมนี้ เอ้ยเอ้ยมามามาเฮ้ย เล็กใหญ่เก็บหมดโอ้เฮียเฮียเฮีย เอ้ย แม่งเหลือชีวิตเดียวเองตายสิ สี่ร้อยแล้ว ห้าร้อยแล้วเพื่อนครึ่งทางจะครึ่งทาง ปลาใหญ่มา ตาลายครับตาลายตาผมลาย มาเก็บเก็บ ให้เต็ม ปักเป้า อย่าเข้ามาใกล้ฉัน ปลาใหญ่ปลาเล็ก ปลาปลาใหญ่ข้าวใหญ่ข้าวใหญ่ ข้าวใหญ่ข้าวเล็กเฮ้ยเล็กนิดเดียวข้าวมา เฮ้ยแอปเปิลเฮ้ยข้าวน้อยเก็บเก็บก่อน ข้าวปานกลางข้าวใหญ่มาข้าวใหญ่มาเออ เออมาหกร้อยแล้วจะผ่านแล้วเว้ยอีกหน่อยครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวอีกชีวิตเดียวโอ้ยเฮียเฮียอย่าสิเฮ้ยเด้งเด้งเฮ้ย ข้าวใหญ่ไปไหน แอปเปิลใหญ่ปลาใหญ่ เออหกร้อยคะแนนแล้ว เพื่อนเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบ ตาลายตาลายตาลายครับเฮ้ยเฮ้ย ข้าวใหญ่ เราไปเอาไม่ได้อ่ะ มา ตรงนี้ มาซิกแซก อย่าโดนปักเป้าโดยเป็นอันขาดเออ เออหกร้อยแล้วครึ่งทางแล้วเพื่อน พันร้อยก็ผ่านแล้ว เฮียเฮียอย่าโดนเข้าหน้าเป็นอันขาด เย็ดเย็ดเย็ด แอปเปิลใหญ่แอปเปิลลูกใหญ่ ปลาข้าวหลบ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 ให้ได้ แอปเปิลใหญ่ หลบแบบ ดิจิตอลมาจะเต็มหลอดแล้วเพื่อน ซูโม่มาวะ ซูโม่ซูโม่ปักเป้ามาเฮ้ย หลบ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  บนบนบนตาลายครับตาลายเฮ้ยมาอีกหน่อยเต็มเต็มแล้วเอ้ยเอ้ยเฮียเฮีย เออเจ็ดร้อยแล้วเฮ้ยสุดยอดแล้ว เจ็ดร้อยแล้ว ตัวใหญ่ขึ้นแล้ว ชามเบลเลอร์มา มาแปดร้อยแล้ว
Super cool!
ว้าว perfect perfect เฮ้ย แปดร้อย แปดร้อยแล้วจะผ่านแล้วขอให้ได้คะแนนมากกว่าพันก็พอ ที่ปลาเน่าปลาเน่าปลาเน่าผมไม่เอาปลาอือมา จะผ่านแล้ว มาเบิร์นเบิร์นเฮ้ย เอาเอามาเก็บเอามาเก็บเอาโอ้ยเฮียเฮียเฮีย เย็ดเฮ้ยเฮียเหลือชีวิตเดียวยากนะเว้ย โอ้ยโดนแฮชแท็กเลยเด้งไปเด้งมาโดนแต่ซูโม่เย็น เย็นตะไลแปดร้อย เก้าร้อย เฮือเฮือคะแนนลดคะแนนลดเวน โอ้เฮีย อย่า จะผ่านอยู่แล้วให้กูผ่านมึงเถอะ ยากเนี่ย หลบหลบหลบเก็บแอปเปิลหลบมาเก็บแอปเปิล เวนเวนจะถึงพันไหมเนี่ย เฮ้ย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  เย็ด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 มามาเต็มเลยวะปักเป้า เฮ้ยเก้าร้อยแล้ว ขอสักพันหนึ่ง มา เฮียเฮีย เฮ้ยข้าวข้าว ทันไหม เฮ้ยเฮ้ยเวนเวนหลบสิ เฮ้ย เออข้าวมาเออ เยสโอ้โหได้เก้าร้อยเฮ้ยเหลืออีกชีวิตนึง เก็บข้าวจะเต็มแล้ว
You're so cool!
มาก็ ตัวใหญ่แล้วเว้ยมา พันดิขอสักพันนึง ผ่านสักทีว่าก็ร้อย เฮ้ย โอ้ยเฮีย ตายตายกูตาย เฮ้ยเกือบตาย เก้าร้อยกว่าแล้ว เฮีย จะผ่านอยู่แล้วเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อืม โอเคที่หนึ่งอยู่ดีครับผ่านไหม
Jimmy Hopkins delivers.
โอเคผ่านจะได้ นายเล่น เกมสุดยอดมาก
I always said I'd give my bottle rocket launcher to whoever beats Daddy's high score.
ฉันจะให้ของ สิ่งของลับกับนายนี่คือปืน
Here, take it!
นายต้องใช้มันดีนะโอเคโอ้โหเสียเวลาเกมเป็นสิบห้านาทีนะครับเฮ้ยผ่านจนได้ยากนะครับ มาได้ที่ save ใหม่ฮะ มา
That's right.
ปืนพลุฮะ ได้เราไปเกียนกัน กว่าจะได้ นี่สองรอบ
I've been thinking a lot about snails recently.
ต้องเล่นสองรอบครับ
They're slimy.
นายสุดยอดมากจิมมี่ฮอป กิน
Did you ever play Grottos and Gremlins? It's really keen.
save ก่อน เป็นอะไรที่ยากมากครับอือกว่าจะผ่าน
Like totally big
ถ้าครั้งเดียว
hero who kicks ass and stuff.
อย่าใช้ชิ้นเปลืองล่ะ ไปเราไปป่วนคนเมือง ว่าไงครับ ขอไปป่วนคนหน่อย ป่วนใครดีอ่ะ เดี๋ยวกว่าจะผ่าน เดินมองทางมาสิวะ
Over here, wise guy. Got a job for you.
ฉันจะไปตามหาเด็กช่างอ่ะ ฉันจะเอาปืนนี่ไปยิงมัน มีมีอะไรไหม
Your outerwear is
เดินดูทางบ้างสิจิมมี่ฮอกกิน โอเคผมดูทางแล้วเพื่อน เสียเวลาครับเกม ยากครับ กว่าได้ต้องได้มากกว่าแปดร้อยคะแนน มาป่วนเมืองกันดีกว่า เด็กช่างหายไปไหนวะ ฉันจะมาป่วนเมืองเนี่ย เฮ้ยขึ้นแท็กซี่ ฉันจะมาป่วนเมืองเพื่อน มีใครให้ไฟบ้างไหม นี่มัน
Show this city that I can build the most beautiful build garage.
โรงแรม เนี่ยมาแถวนี้กันนะเด็กบ้า ฉันมาไม่ได้ได้ไง ฉันจะมาหาเด็กช่าง
Shouldn't you be in
นี่มาป่วนลง ลงยิมนี้เราเราได้ยึดทำการยึดเป็นที่เรียบร้อยครับ ซ้อมมวยกันดีกว่า
Starting to like that Lola girl. Too bad Daddy will never approve.
ว่าไงเพื่อน มาแก้แค้นครับ มามามา come on
You're going to the prep school in the sky.
come on fight come on fight come on fight เออเออโอ้ยจิมมี่เก่งขึ้นมากครับมา มีใครกล้าหือไหม
Punish me, Daddy.
มีใครกล้าหือ
What exactly is that on your head? Are you a little...
เออ
You're getting awfully uppity.
เตะ ขา ทำไมเล่า สู้ไหมล่ะ จิมมี่เขากินและเสื้อกวางเรนเดียร์ของเขามา นักมวย
Just a minor.
เออนักมวย ได้ข่าวว่าเก่งเหรอฮะ ฉันไปซ้อมฝีมือมาแล้ว เออ ต่อยแบบไม่มีเหตุผลรู้เรื่องไหมเฮ้ยมันไม่สู้ว่ะมันไม่สู้ว่ะมันเป็นเด็กเราแล้วเหรอ เออขอขอซ้อมมือหน่อยเพื่อน ซ้อมมือหน่อยเออ เฮ้ยมันมันไม่สนใจแล้วเหรอเออซ้อมมือหน่อยมันแพ้เราแล้ว
Get that badly dressed.
เออหลังแกครับหลังแกเตะความครับมา
Oh, I guess my training failed me.
โอ้ นายมันช่างสุดยอดเหลือเกิน
You wanna fight?
เออ เออเฮดบัตเตะใคร
Did I do something? I'm gonna feel bad about this tomorrow.
เออ สู้อ่ะไอ้ไอ้นี่สู้อ่ะ สู้อ่ะฮะน็อกไปซะ
I hope no one saw that.
มีใครเปรี้ยว ไหม โอเค มันเป็นเพื่อนเราหมดแล้วครับ เราแค่มา
Finish with the hook!
เราแค่มาทักทายครับโอเคเป็นเพื่อนเราหมดแล้วตอนแรกเป็นศัตรูเรานี่คือยิมเราครับ
I was supposed to call my chick.
โอเค
I'm going to pound you like my come to Papa.
มีใครไหมเฮ้ยเฮ้ยรอกันแล้ว
You're going down, and I mean
เฮ้ยเฮ้ยรอกันเด็กช่างว่ะ เด็กช่างเหรอเออ
You are a pathetic fighter.
เออเด็กช่าง
I don't know why they say poor people make the best box.
เด็ก ช่างว่ะ รอเด็กช่างอุ้ยควบสอง รอเด็กช่างเด็กช่างเหรอ เออเออนอกไปซ้ายเวน
I'm not even trying.
เฮ้ยเด็กช่างว่ะเราไม่ถูกกับเด็กช่างเสยครับ เราต้องนาหวดเด็กช่างซะ ก็เออเป็นไงล่ะ ต้องไปนอนครับภารกิจถึงจะขึ้นโอเคเราไปนอนตรงนู้นกัน ว่า ไง
Do you think maybe you'd please help me?
น้องสาว ฉันยังไม่ว่างอ่ะฉันต้องหาภารกิจหลักทำก่อน เข้าใจไหมน้องสาว มา ว่าไงเพื่อน
Have a nice trip.
เอาไหม
Uh, just get along.
Come on, don't be a crybaby.
เออนึกว่าจะแน่
Oh.
ฮะ จะได้ยินชื่อเสียงการกระชอนเรื่องดวงฉันไหมล่ะ ดูว่าจะแน่เธอได้นะไม่กล้านี่หว่า ฉันยังไม่ว่างอ่ะครับกิน
Frightfully in need of your help.
เดี๋ยวฉันไปเซฟก่อน โอเค มาตรงนี้ ครับกินเรื่องชื่อครับ มา โอเคครับสำหรับตอนที่สิบหกนี้ กู๊ดเกมมิ่งขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในตอนที่สิบเจ็ดถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ